สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่วงสอนวาดรูป วันนี้เราก็จะมา วาดรูปน้องผู้ชายในเทศกาลคริสต์มาสกันนะคะ อย่างแรกเลยคือการวาดวงกลมค่ะ ก็เป็นพื้นฐานปกติทั่วไปนะคะ การวาดจีบีก็คือการ เอ่อวาดวงกลมขึ้นมาสองวงสำหรับส่วนหัวกับส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ พอเราได้สเต็ปแรกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่โครงของน้องเข้าไปนะคะ อย่างเช่นพวกหูตาจมูกปากใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราร่างเส้นไว้วงกลมก็จริงนะคะ แต่พอเวลาเราลงรายละเอียดเนี่ย เราสามารถที่จะปรับได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้เราร่างไว้เป็นวงกลมใช่ไหมคะ แต่เราอยากให้น้องมีแก้มที่กลมขึ้นมาหน่อย เราก็จะวาดเส้นล่าง ให้ส่วนของแก้มเนี่ยนูนออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็จะกะว่าตาของน้องเนี่ยจะอยู่ตรงไหน สามารถที่จะตัดเส้นเป็นแบบนี้ได้เลย แล้วถ้าใครต้องการที่จะ ขยับหันซ้ายหันขวาเงี้ย เราก็สามารถใช้แกนตรงกลางเนี้ยค่ะ ในการเป็นจุดกึ่งกลางของหน้าได้ค่ะ พอเราคิดว่าเราได้รูปทรงที่พอใจแล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมให้น้องนะคะ ความง่ายก็คือถ้าเราร่างโครงไว้ข้างในก่อนเนี่ย เราจะสามารถใส่เสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะรู้ว่ามือน้องสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหน ไหล่น้องตัวน้องอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะ พอเราได้น้องแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเส้นจริงกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น blush monoline จากร้าน ที บี เอฟ เช่นกันนะคะ ในการตัดเส้นครั้งนี้ บอกไว้ก่อนนะคะ นี่น้องเด็กผู้ชายนะคะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาลงสีกันนะคะ ด้วยการ วาง layer ลงสีไว้ข้างใต้เส้นตัดของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นถาดสีจากร้านเช่นเดิมนะคะ สามารถเลือกดูได้ที่หน้าเพจได้เลย มีทั้ง ไอ จี และ Facebook นะคะ ในการลงสีแนะนำว่าควรแยก layer นะคะ คิดว่า จะให้น้องผู้ชายใส่ชุดสีเขียว อย่าลืมแยก layer ทุกครั้งนะคะ ถึงเวลาของน้องหมวกแล้ว น่ารักอยู่น้องว่าไป ตอนนี้คือกำลังตบตีกับน้องหมวกอยู่นะคะ ว่าเราควรจะตกแต่งหมวกเป็นสีอะไร ข้างในเป็นอะไรดี ต่อไปเราก็จะมาลงแสงเงากันนะคะ การทำ clipping mask จะให้จะทำให้เส้นที่เรา ต้องการที่จะระบายเนี่ยไม่หลุดออกจากนอกกรอบนะคะ เห็นไหม เราก็จะลงเงาทุกส่วนเลยนะคะ เพื่อให้ภาพดูมีมิตินะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ clipping mask บน layer กับบน layer ที่เราต้องการที่จะลงเงานะคะ ถ้าเราใส่แสงหรือใส่เงาอะไรแบบนี้จะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นนะคะ การที่จะเป็นซานต้าน้องต้องมีหนวดสิคะทุกคนถูกไหม น้องควรจะมีหนวดน้องไม่มีหนวดได้ยังไง เสร็จแล้วค่ะกับ ซานต้าคลอส เวอร์ชันน้องผู้ชายนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ง่าย อุ๊ย ไม่ใช่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่มีบรัช monoline จาก ทู บี เอฟ ก็สามารถที่จะตัดเส้นได้อย่างน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากสำหรับรับชมคลิป นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ